สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายรักร้ายนะคะเช่นเคยค่ะนำเสนอจากผลงานเขียนของ tayida grand วันนี้มาต่อกันที่ทาสทรนงรักร้ายนะคะ เป็นภาคต่อเนื่องจากทาสเสน่หารักร้ายค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดอยากอ่านเป็น ebook ไปดาวน์โหลดได้ที่ map นะคะ mebmarket.com นั่นเองค่ะขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนักเขียน ทาสทรนงรักร้ายตอนที่ 5 คนแปลกหน้า คุณจำผมไม่ได้เหรอ คนแปลกหน้าเอ่ยด้วยสีหน้ายิ้มยิ้มเหมราชมองดวงหน้าคมคายของคนแปลกหน้าด้วยสีหน้าราบเรียบเขาไม่รู้จักหมอนี่แน่นอน ผมสีทองตาสีฟ้าขุ่นมัวออกสีเทาไม่มีประกายหรือเปล่งแสงคงไม่ใช่พวกชาตันแน่นอนเขาคิดว่ามันยุ่งยากไม่น้อยถ้าจะเหมารวมคนตาสีฟ้าในห้องของคลับที่นี่เป็นพวกชาตันทั้งหมดบ้าไปแล้ว ผมเคยเจอคุณในบ้านคีนเมื่อปีที่แล้วตอนคริสต์มาสแกลนส่งผมเป็นตัวแทนให้ของขวัญกับแฮร์รี่ หลังจากที่เขาโดนยิงจนแทบเอาชีวิตมาทิ้งที่เมืองไทยคราวนั้นโชคดีที่เขารอดมาได้ผมชื่อแคสเลอร์ผมทำงานให้แกลนคอมพานี เหมราชเลื่อนฝ่ามือให้ชายแปลกหน้าคนนี้ด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยแววตาสงสัยแคสเลอร์สวานอฟสกี้แกลนงั้นเหรอหมอนี่เป็นรัสเซียแท้ๆร่างสูง6 ฟุตท่าทางแข็งแกร่งสวมสูทสีเข้มผมสีทองเรียบแป้ด้วยเจลใสดวงตาสีฟ้าเทาขุ่นมัวทว่ากลับซุกซ่อนรอยฉลาดล้ำลึกไว้ไม่หมดแน่ใจว่าหมอนี่เห็นเขาตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในห้องนี้แล้วด้วยซ้ำบอดี้การ์ดของแกลนระดับต้นๆมีไม่กี่รายที่เหมราชเคยผ่านสายตาจากการโยนข้อมูลมาให้เขาด้วยคำสั่งของญาติผู้พี่อย่างเฮนรี่คอฟอร์ดที่จริงแล้วเหมราชคิดว่าเขาไม่ได้สนใจงานพวกบอดี้การ์ดเลยสักนิดหน้าที่ของเขาก็คือดูแลธุรกิจของคีนส่วนของราชวงศ์ ความปลอดภัยนั้นอยู่กับแฮร์รี่ พ่อของเขาต่างหากล่ะ คุณเพิ่งมาเมืองไทยหรือไงได้ยินว่าที่ลอนดอนกำลังหนาวจัดนะปีนี้ น้ำเสียงอีกฝ่ายนั้นถามไทยแบบเป็นมิตรและดูจริงใจหากแต่ชายหนุ่มรู้ดีว่านี่แค่ภาพลวงตาเท่านั้นผู้คนส่วนใหญ่ที่ทำงานในระดับนี้มักมีบุคลิกที่จูงใจคู่สนทนาได้ดีเสมอแม้แต่เขาเองก็เถอะมันเป็นแค่การแสดงออกอย่างอัตโนมัติแบบแม้ที่ตัวเองก็ยังจะอดยกย่องไม่ได้การทำตัวกลมกลืนกับผู้คนรายรอบพวกนี้ มันเหมาะสมกับบรรยากาศปราศจากข้อกังขาถ้าใครสักคนจะทักทายพวกเขาด้วยท่าทีที่เป็นมิตรกริยาโจ่งแจ้งแบบนี้เป็นใครก็ต้องยิ้มแย้มกลับไป ที่ปราสาทคีนเงียบเหงาเกินไปผมเลยมาพักผ่อนสักระยะ ที่นี่มีงานชุมนุมอะไรกันหรือเปล่าผมเห็นผู้คนที่นี่เยอะมากกว่าโรงแรมอื่นซะอีกนะ อ๋อลูกค้าส่วนใหญ่หนีความหนาวมาจากยุโรปเลยทำให้โรงแรมเราครึกครื้นเป็นพิเศษ ลูกค้าเต็มทุกห้องงั้นเหรอ วิเศษไปเลยนะคุณแคสเลอร์ ผมบริหารโรงแรมของเหมราช ที่นั่นไม่เคยมีแขกมาพักเต็มทุกห้องสักวัน อย่างน้อยต้องเหลือบ้างละห้องสองห้อง แสดงว่า connection ของพวกแกลนสุดยอดจริงๆ สีหน้าของคนฟังนั้นทำท่าละอายขึ้นมาแวบหนึ่งกับคำเอ่ยชมของเขา เหมราชรู้ดีว่าเขาแค่พูดไปอย่างนั้นเอง ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้จะมีโรงแรมที่ไหนเต็มทุกห้องบ้างล่ะ โรงแรมใหญ่ระดับแกรนด์ PG ด้วย พนันได้ว่ามันเหลือชั้นไม่ต่ำกว่า10ห้อง เขาคิดคำนวณในใจ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของโลกความจริงยามนี้ ชายหนุ่มไม่ได้สนใจท่าทีของอีกฝ่ายนัก กวาดสายตาไปรอบๆเพื่อค้นหาเป้าหมายที่น่าสนใจ ดูเหมือนกลุ่มมาจากเวลจะเยอะมาก เหมราชพึมพำเบาๆ ใช่ พวกเวลจ่ายหนักและใจถึง มาจากเกาะในวิกตอเรียด้วยสินะ ก็ใช่อีกนั่นแหละครับคุณคีน แขกส่วนใหญ่เป็นกลุ่มมหาเศรษฐีระดับต้นๆ ขอแค่พวกเขามาพักที่นี่ ต่อให้ห้องของเราไม่เต็มก็ถือว่ากำไรแล้ว เหมราชยิ้มนิดๆที่อีกฝ่ายสารภาพมาอย่างไม่รู้ตัว ว่าที่นี่ไม่ได้เป็นข้อยกเว้น คุณรู้จักพวกเขาหรือเปล่า ผมเห็นพวกเขาจ้องมาที่คุณนานแล้ว ผมแน่ใจว่าผมไม่รู้จักพวกเขาแน่ เหมราชบุ้ยปากไปทางชายแปลกหน้า3รายที่นั่งอยู่ไม่ไกลนัก พวกเขาดื่มเบียร์สดนั่งฟังเพลงด้วยท่าทีเฉยเมย ปราศจากความสนุกสนานหรือมีบทสนทนาใดๆ แววตานั้นทอดมองไปยังด้านหน้าเคาน์เตอร์ ราวกับสนใจเหลือเกิน แคสเลอร์หันไปมองกลุ่มคนที่มองมาตรงนี้แวบหนึ่งด้วยสีหน้ารำคาญ พวกเขามาจากลอนดอนเหมือนกัน หรอครับ แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะอยู่นานนักนะ ที่นี่เรียบร้อยดีแล้ว แสดงว่าก่อนหน้านี้นั้นไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ เหมราชเอ่ยด้วยสีหน้าไม่ใส่ใจ เขาคงไม่ใส่ใจมัน ถ้าไม่เห็นในตาของใครคนหนึ่งทอแสงประกายขึ้นมาวูบวาบแค่ไม่กี่วินาที ทำให้ชายหนุ่มถึงกับหัวใจกระตุกไหวขึ้นมาทันที รอยยิ้มยกโค้งบนริมฝีปากเนื้อเข้าหนาของชายหนุ่มแปลกหน้าคนนี้ สายตาที่ทำท่ามองผ่านไปนั้นมันไหวระริก เหมราชเหลือบตามองไปทางแคสเลอร์อย่างไม่ตั้งใจนัก พวกเขาดักฟังเราคุยกันงั้นเหรอ เขาเอ่ยขึ้นเบาๆ อย่าสนใจดีกว่าครับ พวกนี้ไร้มารยาทกว่าที่คุณจะคิดถึง แคสเลอร์เลื่อนเครื่องดื่มที่เขาเพิ่งสั่งมาเพิ่มนั่นมาตรงหน้าชายหนุ่ม เหมราชส่ายหน้าไปมา เขาปฏิเสธที่จะรับเครื่องดื่มจากคนแปลกหน้า ผมเพิ่งดื่มเบียร์มา คิดว่าจะนั่งมองผู้คนสักพักแล้วก็จะกลับไปนอน ผู้คนเหรอ นี่คุณหมายถึงพวกนี้เหรอ พวกชาตัน เหมราชหลุดปากออกไปแล้ว มันทำให้แคสเลอร์นั้นขมวดคิ้วของเขา แทบกลายเป็นเส้นตรงทีเดียว รอยยิ้มของคนรัสเซียคนนี้กลับปรากฏรอยสนใจขึ้นมาทันที เคยเห็นหมอนี่ที่ไหน แคสเลอร์กระตุกคิ้วเขาอีกครั้งชายหนุ่มไว้ไหล่เล็กน้อยเลื่อนจอดับลงยกมือถือใส่กระเป๋ากางเกงทำท่าทีไม่สนใจที่จะได้รับคำตอบจากคนแปลกหน้าคนนี้ผมแค่สงสัยเขามีบางอย่างที่ผมอยากรู้พวกชาตันมีบางอย่างที่แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป พวกเขามีตำนานเล่าขานเหมือนพวกอัศวินโต๊ะกลมอะไรทำนองนั้นเพียงแต่มันก็แค่ตำนานเท่านั้นเองผมแค่ชอบฟังแต่ไม่คิดจะค้นคว้ามันเอามาเขียนนิยาย ไว้หลอกลวงพวกบ้าแฟนตาซีบนโลกออนไลน์หรอกนะงานผมมีเยอะแล้ว เขาผุดลุกช้าๆหยิบเงินจ่ายค่าบรันดีที่เขายังไม่ได้จิบเลยนั่นสักนิดทำท่าจะเดินผละจากคนแปลกหน้าเอาง่ายๆ เดี๋ยวสิคุณคลีนคุณอยากรู้เรื่องอะไรจากพวกชาตัน เหมราชเผยรอยยิ้มของเขาไว้ในสีหน้าก่อนจะหันมาเลิกคิ้วใส่อีกฝ่ายแคสเลอร์แค่ยิ้มตรงมุมปาก ผมพอจะแบ่งปันให้ได้ถ้าไม่มากเกินไปแล้วก็ เขาเดินกลับมานั่งที่เดิมอีกครั้งคราวนี้ชายหนุ่มสั่งเบียร์สดมาอีกหนึ่งเหยือกแน่ใจว่าเขาจะได้บางอย่างกลับไปไม่ได้มาเสียเที่ยวจริงๆด้วย กลับจากโรงแรมพีจีแกลนในเช้าของอีกวันเหมราชมาถึงเขาก็ขึ้นห้องนอนหลับไปกระทั่งบ่ายคล้อยชายหนุ่มถึงได้ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวลงมาหาอะไรใส่ท้อง เมื่อคืนเขาแทบไม่ได้นอนทั้งคืนคุยกับแคสเลอร์จู่จนกระทั่งหมอนั่นขอตัวไปนอนจากนั้นเขาเลยนั่งอยู่เงียบๆผู้คนบางตาไปมากแล้วดนตรีนั้นเลิกเล่นตอนเวลา 2:00 นมีแค่เสียงเพลงจากเครื่องเล่นเพลงเปิดคลอแผ่วเบาตลอดเวลานั้นเหมราชตั้งใจฟังคำบอกเล่าของแคสเลอร์เกี่ยวกับพวกชาตันแบบไม่ตกหล่นพวกเขาทำงานเป็นบอดี้การ์ดให้ตระกูลคิงสตันเวลในมิลาโนนานๆครั้งจะได้มาเยือนเมืองไทยเพราะญาติของพวกเขามีอยู่ที่นี่บางส่วน คุณทำไมอยากรู้เรื่องพวกชาตันแคสเลอร์ถามบ้างหลังจากเขาเล่าจบลง อ๋อมันก็แค่สงสัยภรรยาผมเธอวาดภาพผู้ชายคนนี้และคนนี้และยังมีผู้หญิงคนนี้ทั้งที่เธอไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเลย ตลอดเวลาเธอเติบโตมาจากบ้านแถบชนบทผมแค่สงสัยว่ามันเกี่ยวกันยังไงกับเธอบางทีผมคงเป็นสามีที่เอาใจใส่ภรรยาน้อยเกินไปก็ได้ขอบคุณมากแคสเลอร์ที่ช่วยบอกเล่าเรื่องนี้ทั้งที่คุณไม่จำเป็นจะต้องทำก็ได้มันไม่สำคัญอะไร อ๋อมันไม่สำคัญสำหรับผมแต่อาจสำคัญสำหรับคุณนะคุณคีนว่าแต่คุณแต่งงานตั้งแต่เมื่อไหร่กันผมไม่เห็นได้ข่าวมาก่อนเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะตกข่าวเรื่องนี้ ผมไม่ใช่คนดังนะ แน่นอนราชวงศ์คีนหนึ่งในลำดับนักธุรกิจที่พวกก่อการร้ายหมายหัวไว้พวกคุณจะไม่โด่งดังได้ยังไงล่ะ ยังไงก็ตามทางที่ดีคุณน่าจะระวังตัวบ้างก็ดีนะ ที่นี่เมืองไทยก็จริงแต่เดี๋ยวนี้ผู้คนไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วพวกมันเดินล้ำหน้าพวกเราทุกหนึ่งก้าวเสมอ แคสเลอร์กล่าวด้วยสีหน้าราบเรียบเช่นเคยเหมราชคิดว่าบอดี้การ์ดของหนุ่มแกลนคนนี้มักมีสีหน้าเดียวกันตลอดเวลา ที่สนทนากันอย่างผ่อนคลายนั่นมีแค่แววตาเท่านั้นที่ไหววูบไปตามอารมณ์ขณะที่สีหน้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงใดๆเลยเขาคิดว่าคนพวกนี้ กระทำตนจนเคยชินมากกว่าแม้ว่าเขาไม่คิดว่าจะได้อะไรมากมายจากการสนทนากับแคสเลอร์แต่อย่างน้อยเขาก็ได้ความจริงใจจากหมอนั่นอีกฝ่ายที่เขาไม่คิดว่าจะได้มานั่นแสดงให้เห็นแล้วว่าแคสเลอร์คิดว่าการบอกเล่าข้อมูลส่วนนี้ไม่มีผลต่อเขาหรือองค์กรของแกลนเลยสักนิด ไม่งั้นเขาคงไม่บอกใครแน่วูบหนึ่งเหมราชคิดว่าแคสเลอร์ไม่ชอบพวกชาตันเท่าไหร่เพียงแต่เขาไม่ได้เป็นศัตรูกับคนกลุ่มนั้นอาจจะเป็นแค่รำคาญก็เป็นได้ เสียงตะโกนที่เอะอะดังมาจากห้องรับประทานอาหารเหมราชเงยหน้าขึ้นไปมองเขาสบตากับสาวใช้นางหนึ่งที่ถลันเข้ามาในห้องนี้ด้วยท่าทีตื่นๆ มีอะไรน้อย คุณหนูแก้วค่ะคุณหนูแก้ว หนูแก้วทำไมเขาผุดลุกจากท่านั่งเหมราชไม่ได้คำตอบจากสาวรับใช้คนนี้เขาก้าวเร็วไปที่ห้องรับแขกด้วยความสงสัยมากกว่า จะห่วงใยในตัวแก้วเจ้าจอมเพราะรู้ดีว่าเธอนั้นแข็งแกร่งเพียงใด เสียงเอตโรโวยวายมาจากคนแปลกหน้าดูแล้วไร้มารยาทมากเท่าที่เขาเคยเจอมาเขาก้าวมาหยุดที่ประตูหลีตามองร่างหญิงสาวด้วยสีหน้าประหลาดใจ อย่านึกว่าเป็นเมียแล้วจะห้ามไม่ให้เขามาเจอเพื่อนได้ล่ะแก้วเจ้าจอมเธอเอาเหมไปซ่อนไว้ที่ไหนบอกมานะฉันรู้ว่าเขากลับมาแล้วฉันต้องการเจอเหมแน่ใจเหรอคะที่พูดนั่นคุณเป็นเพื่อนคุณเหมราชจริงเหรอถ้าเป็นเพื่อนจริงๆต้องรู้สิเขาคงไม่ชอบใจแน่มีเพื่อนนิสัยแบบนี้ฉันว่าเขาควรเลิกคบได้แล้ว หางตานั้นมองคนที่ยืนตัวสั่นตรงหน้าด้วยสีตาเหยียดหยามนางแก้ว อย่ามาจิกหัวเรียกฉันแบบนี้นะคุณโรสเป็นถึงลูกทหารไม่ใช่หรือไงคะทำไมไม่รู้เรื่องกฎบ้างล่ะที่นี่บ้านเหมราชถ้าอยากมาขอพบคนก็ขอดีๆไม่ใช่มากรีดร้องเป็นชนีแบบนี้ หล่อนทำท่าจะกรีดร้องอีกครั้งแต่สายตานั้นหันไปเห็นเขาสีหน้าของหล่อนปรากฏความยินดีอย่างรวดเร็ว ร่างบางในชุดเดรสสีแดงสดนั้นพุ่งมาที่เขาในแค่ไม่กี่วินาที สองแขนกอดเขาไว้แน่นทีเดียวสายตานั้นกลับแปลเปลี่ยนไปจากความกลาดเกลี้ยวนั้นเป็นความยินดีสุดๆเหมรถคิดถึงคุณค่ะมาบ้านนี้ตั้งหลายครั้งแล้วไม่เจอคุณเลยคุณไปไหนมาคะหรือว่าเมียเอาไปซ่อนไว้ไม่ให้ใครเจอหน้า ปล่อยผมเถอะรถภรรยาผมขี้หึงนะเขาแกะมือหล่อนออกด้วยท่าทีปราศจากการรักษามารยาทโรสรารินเบ้หน้าของหล่อน ขี้หึงล่ะคะเหม แหมตอนเหมเป็นแฟนกับโรสไม่ได้ขี้หึงขนาดนี้คุณยังบ่นเลยนะคะอะไรกันคะเหมเราไม่เจอกันตั้งนานแล้วนะคะถึงคุณจะแต่งงานแล้วแต่โรสไม่คิดว่าเราจะเลิกกันซะหน่อยนะคะโรสยังรักคุณ อย่างน้อยให้โรสได้มาเจอคุณบ้างนะคะโรสคิดถึงคุณมากนะคะ สีหน้าของหล่อนนั้นอ้อนวอนและตัดพ้อต่อว่าแต่เขากลับไม่ได้ยินอะไรเลยเห็นแค่แววตาเฉยเมยคู่นั้นปลายมองมาอย่างไม่ชอบใจนักก็อดจะใจชื้นไม่ได้เขาไม่ชอบความเย็นชาจากแววตาคู่นั้นของแก้วเจ้าจอมสักนิดเด็กสาวยังคงอยู่ในชุดนักศึกษาดูเหมือนเธอเพิ่งกลับมาจากการเรียนไม่นานเลยดวงหน้าที่ปราศจากอารมณ์นั้นทำให้เขาอดจะหมั่นไส้ไม่ได้จากที่พยายามแกะมือของโรสรารินออกเลยปล่อยเลยตามเลยก้าวมานั่งกับโซฟาโดยมีอดีตแฟนสาวอย่างโรสรารินนั้นเกาะติดหนึบ เอาน้ำมาเสิร์ฟแขกได้หรือยังล่ะคนรับใช้บ้านคุณเป็นไรกันคะเหมแขกมาบ้านแต่ไม่อยากจะต้อนรับแบบนี้ถ้าเป็นที่บ้านโรสคงต้องไล่ออกเท่านั้นค่ะ โรสรารินปลายหางตาจิกใส่กับเด็กรับใช้ที่ยืนลับๆล่อๆตรงประตูท่าทีของโรสนั้นไม่ได้เกรงใจเจ้าของบ้านเลยสักนิดยามนี้คุณป้าอุณากันกับอาเฟื่องของเขาไม่ได้อยู่มีแค่แก้วเจ้าจอมกับสาวใช้สองคน เหมราชเองเพิ่งลงมาจากห้องเขายังกินไม่อิ่มด้วยซ้ำแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยเดินมาที่นี่ เหมราชพยักหน้าให้เด็กรับใช้จึงได้เห็นแก้วเจ้าจอมนั้นเหยียดรอยยิ้มมาให้เขา ที่นี่ไม่ใช่บ้านท่านนายพลพ่อของคุณนะคะ จะได้นึกอยากไล่ใครออกก็ได้ บ้านเหมราชออกจะใหญ่โตแต่ไม่มีระเบียบแบบนี้ใครมาเจอเข้าก็คงมองไปในทางแย่ๆนะคะเหมยิ่งพวกสื่อน่ะตัวดีเลย เมียคุณเองก็ชอบที่จะคบพวกสื่อนะคะระวังไว้เถอะค่ะสักวันมันจะแหวงกัดเอาได้อย่ามาว่ารถไม่เตือนก็แล้วกัน <laughs> แก้วเจ้าจอมส่งรอยยิ้มให้กลับมาเป็นรอยยิ้มดุดันจนหล่อนชะงัก สื่อมันมีหลายประเภทคนอย่างคุณคงไม่เข้าใจแน่คุณโรสรารินพวกคุณคบแต่พวกสื่อที่ไร้จรรยาไร้ศีลธรรมสินะถึงได้ต้องทำตัวหลบเลี่ยงสื่อแบบนั้น คนที่มีอะไรปกปิดก็มักจะสันหลังหวะแบบนี้ล่ะค่ะ คิดเอามาตรฐานตัวเองไปวัดกับคนอื่นก็จะลำบากทีหลัง นางแก้วแก้วเจ้าจอมกระตุกรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมออกมาทำให้หล่อนชะงักกึกไม่กล้ามองตาอำมหิตคู่นี้เลย อย่าเรียกฉันแบบนี้คุณโรสราริน ฮะทำไมแกจะทำไมฉัน คิดว่าเป็นเมียเหมแล้วฉันต้องเทิดทูนแกด้วยหรือไงแกให้พ่อแกบังคับให้เหมแต่งงานด้วยทั้งที่เหมเป็นแฟนฉันอยู่แล้วแกแย่งเขาไปจากฉันนะ แก้วเจ้าจอมไม่ตอบโต้ด้วยคำพูดแต่แววตานั้นคล้ายกับเริ่มหมดความอดทนลงทุกที เธอมองเขาอย่างเตือนด้วยสายตาว่าให้เขาเตือนหล่อนอีกที ชายหนุ่มยกมือเสยผมด้วยอาการที่หงุดหงิดเมื่อเห็นแววตาลุกวาบวาวของแก้วเจ้าจอมที่สาดมองร่างของโรสรารินเขาอดกังวลไม่ได้ โรสพอได้แล้วคุณมาทำไมที่นี่เขาปรามหล่อนและถามถึงจุดประสงค์ของโรสราริน ก็คุณไม่ติดต่อโรสเลยนี่คะโรสหาตัวคุณแสนยากแสนเย็นคุณใจร้ายกับโรสมากเลยนะคะเหมทำไมคุณทำกับโรสแบบนี้ หล่อนทำท่าฟูมฟายเมื่อนึกได้ถึงสิ่งที่ต้องพูดกับเขาเหมราชถอนหายใจเฮือกใหญ่เขามองตามร่างสูงโปร่งที่เดินผละไปนั่นด้วยแววตาที่คิด ผมมีเมียแล้วโรสผมไม่อยากให้ครอบครัวผมมีปัญหาคุณมาทำไม เหมคะเสียงเรียกนั้นพร้อมน้ำตาที่พลั่งพลูลงมาอาบแก้มทำให้เขาต้องถอนหายใจยาว โรสผมบอกแล้วเราเลิกกันแล้วผมแต่งงานแล้วไม่ได้อยากมีชู้ ล่ะคะแล้วที่เมียคุณมีผู้ชายมาตามจีบทั้งเมืองล่ะคุณชอบใช่ไหมคะหล่อนส่งเสียงประชดประชันแม้ว่าจะทำท่าซบหน้าลงกับบ่าหนาเขาไม่สงวนท่าทีแต่อย่างไร แล้วนาตาชาล่ะคะคุณคิดจะมีเมียไว้เมืองละกี่คนกันแน่ทำไมต้องเป็นโรสด้วยที่คุณบอกเลิกโรสทำผิดอะไรคะเหม โรสรักคุณคนเดียวนะคะโรสไม่เคยมีใครแม่แก้วเจ้าจอมของคุณต่างหากมีผู้ชายรายล้อมเป็นสิบสิบคนอย่านึกว่าโรสไม่รู้นะคะคุณไปอยู่อังกฤษ3 ปีไม่มาที่นี่เลยคุณทิ้งเมียสุดที่รักคุณไว้ตั้ง3 ปีจะให้โรสไม่มีความหวังได้ไงล่ะคะคุณจะหย่ากับมันใช่ไหมคะเหมบอกโรสให้ดีใจหน่อยสิคะเหมคะคุณจะหย่ากับมัน เขาอึ้งกับท่าทีอดกลั้นของโรสรารินจนต้องแกะมือหล่อนออกจากลำตัวของเขา โรสผมไม่หย่าหรอกนะผมรักเมียผมเลิกเซ้าซี้ได้แล้วถ้าไม่มีธุระสำคัญอะไรผมว่าคุณน่าจะกลับไปได้แล้วผมจะคุยกับหนูแก้ว เหมนี่คุณไล่โรสเหรอคะ น้ำตาปริ่มขอบตาจนเขาต้องหายใจแรงด้วยความอึดอัด โรสผมแต่งงานแล้วผมไม่ต้องการปัญหาเพิ่มเข้าใจไหมที่ผมไม่ติดต่อคุณก็เพราะรู้ว่าคุณยังทำใจไม่ได้ผมถึงไม่อยากเจอคุณเพราะแบบนี้ผมคิดว่าเราอยู่ห่างๆกันจะดีกว่า เขาผุดกายและหันกายหนีหล่อนดื้อๆปล่อยให้แขกสาวนั้นร้องไห้สะอึกสะอื้นในห้องนี้ท่ามกลางสายตาเวทนาของสาวใช้ มองอะไรอย่านึกว่าฉันจะยอมแพ้เหมราชเป็นของฉันแกมันมาทีหลังนางแก้วนางตัวดี หล่อนสะบัดหน้าข่มใจที่ร้อนเร่าให้กลับลงที่เดิมไม่วายจะตวาดใส่คนรับใช้ที่ยืนอยู่นั่นจนอีกฝ่ายสะดุ้งเฮือกแต่แล้วก็ถอนหายใจโล่งอกที่อีกฝ่ายยอมถอยกลับโดยดีทั้งที่เครื่องดื่มนั้นยังไม่ได้แตะต้องเลยสักนิด เหมราชเคาะประตูเบาๆเขาผลักมันเข้าไปในห้องนอนของหญิงสาวเห็นเจ้าของห้องนั้นกำลังจัดเสื้อผ้าลงกระเป๋าท่าทางเย็นชา หนูแก้วนี่เก็บเสื้อผ้าจะหนีตามใครอีกล่ะ เขาถามด้วยสีหน้ายิ้มแย้มปราศจากอารมณ์โกรธขึงใดๆหลังจากวันนั้นเขายังไม่ได้แตะต้องเธอเลยสักนิดเมื่อวานเขาก็ไม่ได้กลับมานอนบ้านนี้ ร่างสูงของชายหนุ่มก้าวไปที่เตียงนอนของเธอปล่อยสายตามองเรือนร่างบอบบางที่กำลังพับเสื้อผ้าลงกระเป๋าขนาดย่อมนั่นด้วยแววตาสนใจ ดวงหน้าบึ้งตึงกับสายตาที่ตวาดใส่เขานั้นทำให้เขาคลี่รอยยิ้มเอาใจ โรสก็แค่โวยวายไปอย่างนั้นเองจริงๆแล้วโรสเป็นคนไม่มีพิษภัยกับใครนะ น้อยไปสิคะแค่เสียงก็เป็นมลพิษแล้วอยากรู้จริงๆตอนตกลงคบกันเป็นแฟนกับยายนั่นอ่ะคุณเอาสมองส่วนไหนคิดหรือมัวแต่มองแต่นมหล่อน เขาสะดุ้งนิดๆกับคำกล่าวหานี้ อ๋อก็อาจจะใช่นะเหมราชไม่แน่ใจนักเพราะโรสรารินนั้นหุ่นทรงอวบอัดเหมือนนาฬิกาทรายแม้แต่ปกรณ์พี่ชายของเธอก็ยังเคยหลงไหลหล่อนมาแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นข้อยกเว้นกับผู้หญิงที่มีรูปโฉมนมพรรณน่าพิสมัยผู้ชายทุกคนมักจะลืมตัวทุกทีนั่นล่ะ อย่างไรก็ตามเหมราชก็แค่สนใจ เขาจะกล้าแตะต้องหล่อนหรือในเมื่อสถานภาพของเขานั้นเป็นอย่างไรก็รู้อยู่แล้วผู้หญิงเมืองนี้เป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับเขา เว้นก็แต่เขาจะจริงจังถึงขั้นแต่งงานยิ่งกับโรสรารินเองถ้าเขาลากหล่อนขึ้นเตียงแล้วไม่มีทางที่หล่อนจะปล่อยให้เขาหลุดมือ เรื่องนี้เลยทำให้เหมราชนั้นเลิกคิดการสานสัมพันธ์กับหล่อนในทุกทาง ก็มีส่วนนะนมเป็นนม แต่นี่ไม่เกี่ยวกับที่พี่เหมแต่งงานกับหนูแก้วสักหน่อยพี่เหมแต่งงานกับหนูแก้วมันไม่ได้เกี่ยวกับนมสักหน่อยพี่เหมรักหนูแก้วถึงได้ยอมแต่งงานด้วย แล้วก็พี่เหมรักหนูแก้วคนเดียวเท่านั้นนะไม่มีคนอื่น โกหกตายไปจะตกนรกเสียงกลนในลำคอนั้นทำให้เขาชะงักไปนิดนึง พี่เหมไม่ได้โกหกจริงๆนะหนูแก้วยังไม่ได้ตอบพี่เหมเลยจะเก็บเสื้อผ้าไปไหน ดวงตาสีดำขลับตวาดใส่เขาอีกครั้งตอบอย่างเสียไม่ได้ว่า ปิดเทอมแล้วฉันจะกลับบ้าน อ๋อกลับไร่ชาเขาทำท่าตื่นเต้นขึ้นมาบ้าง พี่เหมไปด้วยนะ ไม่ทำงานหรือไงไหนคุณป้าหญิงบอกว่างานคุณยุ่งมาก พี่เหมไม่มีงานเขาตอบเขายิ้มอย่างเอาใจให้พี่เหมไปด้วยนะหนูแก้วพี่เหมคิดถึงไร่ชาเหมือนกันหญิงสาวส่ายหน้าไปมากับน้ำเสียงออดอ้อนของเขา ได้ยินน้อยบอกว่าเมื่อคืนคุณก็ไม่ได้กลับมาบ้าน ใช่พอดีเจอเพื่อนคุยน่ะเลยคุยกันถึงเช้าเขาสบตาสำรวจคู่นั้นนานหลายวินาทีก่อนจะฉวยข้อมือบางกระชากเบาๆร่างนักศึกษาสาวก็เซมานั่งกับตักแข็งแรงของเขาอย่างง่ายดาย ปล่อยนะ พี่เหมอยากจูบนะหนูแก้ว ไม่ให้ ไม่ให้จูบพี่เหมจะเรียกร้องมากกว่าจูบอาจจะจูบที่อื่นๆไม่ได้หยุดง่ายๆนะจะเอายังไง เขากระซิบเสียงเนยกับเนื้อตัวที่หอมกลุ่นมันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเธอโดยแท้ใบหูเล็กของเธอถูกเคล้าเขาคลึงด้วยริมฝีปากจนร่างบางนั้นแข็งทื่อไปหมดทั้งตัวเหมราชกอดรัดเอวไว้ด้วยลำแขนแข็งแกร่งของเขา อย่านะอย่า ตกลงมาก่อนสิหนูแก้วเขาบังคับดวงหน้านั้นให้หันมาสบตาแววตาไหวระริกกับดวงหน้าแดงก่ำนั้นทำให้เขาอดยิ้มพอใจไม่ได้ปากอิ่มนั้นเม้มแน่นแทบเป็นเส้นตรง อย่าคิดลงมือกับพี่เหมอีกไม่งั้นพี่เหมจะไม่รอ เขาไม่วายข่มขู่เธอในน้ำเสียงเนยอ่อนเขารู้แล้วว่าเขาจะชนะ จากปฏิกิริยาของร่างกายนี้เหมือนมันพร้อมสำหรับเขาทุกเมื่อเหมราชก้มหน้าต่ำพลิกร่างบางลงไปนอนกับบนเตียงก่อนจะแนบปลายจมูกลงชนกับปลายจมูกโด่งเล็กของเธอเขาได้ยินเสียงลมหายใจแรงถี่มาจากร่างนุ่มๆชัดเจน ยังไม่ตกลงอีกเหรองั้นพี่เหมจะจูบตรงนี้ก่อนจากนั้นก็ค่อยๆเขากระซิบเสียงแผ่วเบายามที่เลื่อนริมฝีปากไปยังซอกคอหอมกรุ่นฝังรอยจุมพิษลงไปหนักหน่วงเรียกอารมณ์คลุกกลุ่นของตัวเอง ไม่ไม่ไม่ตกลงตกลงฉันตกลง เสียงอุทานนั้นทำให้เขากลั้นยิ้มอย่างยากเย็นเหมราชผงกศีรษะขึ้นเพื่อสบตากับเธอเต็มตาคนบ้ากาม เธอบริภาษใส่เขาด้วยเสียงหอบเหนื่อยเขากำลังรู้สึกกระหายที่ไม่ได้ปลดปล่อยแต่วันนี้เขาทำให้เธอคุ้นเคยได้ระดับหนึ่งอย่างน้อยหญิงสาวต้องจดจำได้ว่าอย่าได้ขัดใจเขาอีก เขาคิดว่ามันได้ผลพี่เหมอยากบ้ากามแต่หนูแก้วคนเดียวเท่านั้นเข้าใจไว้ด้วยพี่เหมรักหนูแก้วนะ คำพูดยืนยันนั้นทำให้คนหน้าแดงก่ำนั้นยิ่งไม่กล้าสบตาเขาเหมราชกั้นรอยยิ้มในสีหน้าไว้จนมิดชิด พี่เหมจะไปด้วยคิดถึงไร่ชาคิดถึงคุณลุง หรือว่าไม่ยอมให้พี่เหมไป ก็ได้ก็ได้เลิกทำข่มขู่ได้แล้วอย่ามีโอกาสนะจะเอาคืนให้หนักเชียว จ้องตาเอาเรื่องมาที่เขาแต่ชายหนุ่มไม่เดือดร้อนนักเขากวาดสายตามองเรือนร่างยามนี้ชุดที่สวมใส่นั้นหลุดลุ่ยไปแทบหมดทั้งตัวแล้วกลิ่นเหงื่อผสานกับกลิ่นรสสวาทจากกายสาวทำให้เขายิ้มในสีหน้าสองมือเล็กโอบประคองยอดทรวงอกทั้งสองข้างไว้ท่าทีอับอายและโกรธแต่ทำอะไรไม่ได้เลยนี่สิเขาผุดกายลุกนั่งสบตาคนอย่างมีเรื่องกับเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม เจสันบราวน์เป็นใคร ร่างน้อยๆนั้นเบิกตาโตมองเขาอย่างตกใจแฮมราชขยับรอยยิ้มอย่างชั่วร้าย พี่เหมจะรอให้หนูแก้วบอกพี่เองสักวันพี่ต้องรู้อยู่ดี ความเงียบกลืนกลินห้องนี้อยู่นานเมื่อคนตรงหน้าเขาไม่ยอมปริปากสิ่งใดออกมาเขาได้แต่นิ่งงันชายหนุ่มคิดว่าเขาจะหาคำตอบเอาเอง ตามใจไม่พูดก็ถือว่าพี่เหมไม่ได้ถามก็ได้ งั้นพี่จะให้น้อยจัดกระเป๋าเดินทางให้นะเราไปรถยนต์หรือนั่งเครื่องดีล่ะหนูแก้ว เขาไหวไหลเมื่อเธอไม่ยอมพูดกับเขาอีกเลยเหมราชก้าวจากห้องนี้ไปอย่างไม่รู้สึกผิดเขาคิดว่าเขาก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งแล้วอย่างน้อยตอนนี้เด็กสาวอย่างแก้วเจ้าจอมกำลังเรียนรู้เรื่องด้วยการสอนของเขาทีละขั้นทีละตอนอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่เขาคิดว่าเขาอดทนได้แน่ โปรดติดตามทาสทระนงรักร้ายใน EP ถัดไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดสติกเกอร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนต่อไปค่ะ